Little Explorer, come and see. Learn and play with you and me. Try it out and make it fun. Little Explorer, everyone.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Little
รายการยีโซเลอร์
Explorer พ่ออาร์มนะครับกับ
กับแม่
น้องพริมนะกี่ขวบแล้วตอนนี้
สี่ขวบ
5แล้วค่ะ
5 แล้วค่ะ
5 แล้ว โอเค เป็นรายการวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กนะฮะที่เราสามารถไปทดลองที่บ้านได้ง่ายๆนะฮะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมนะครับว่าวันนี้เราจะเอาอะไรมาทดลองกันก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe กันก่อนด้วยนะครับใช่ไหม
เช็คได้
วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง น้ำเดินได้พิมคิดว่าจะทำไงให้น้ำเนี่ยสองใบเนี้ยมาอยู่ในแก้วนี้ได้ทำไงนี่แก้วเปล่าๆนะฮะ ทำไงรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ตอนน้ำเดินได้
ก่อนที่จะไปเริ่มการทดลองเรื่องน้ำเดินได้นะฮะเราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าจะต้องใช้อะไรกันบ้างอย่างแรกเลยอันนี้น้องพิมพ์แนะนำหน่อยว่ามันคืออะไร
สีผสมอาหาร
นี่มีพลายกระซิบ แล้วก็มีอะไรนี่อะไร
แก้วน้ำ
แก้วน้ำกี่ใบ
1 2 3
แล้วมีแก้วที่มีน้ำกี่ใบ
1 2
แล้วแก้วที่ไม่มีน้ำกี่ใบ
1
ถูกต้องอุปกรณ์ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือ กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่นี้ ปาล์มอยากให้น้องพริมนะฮะลองตั้งสมมติฐานดูก่อนว่า ถ้าเราจุ่มกระดาษทิชชู่เนี่ยลงไปในแก้วใบนี้แล้วปลายข้างนึงลงไปอยู่ในใบนี้จะเกิดอะไรขึ้น ติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิด
เราต้องใช้นี้ไหมอ่ะ
ต้องใช้ค่ะแต่ว่าเอาว่าแค่ว่าถ้าเอาทิชชู่เนี่ยจุ่มไปในแก้วนี้แล้วใบนี้ จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
ลองเดาดู ลองคิดดูอะไรก็ได้ลองตอบมาดู น่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
โอ้ไม่รู้หรอไม่รู้ก็ไม่รู้ ฮะแต่พ่ออามคิดว่ามันน่าจะเคลื่อนที่ได้จะได้เห็นน้ำเดินได้ อยากรู้ไหมทำไงเป็นไงอยากรู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
งั้นเรามาลองเริ่มกัน แก้วน้ำสองใบนี้เราจะใส่สีคนละสี เอาสีไหน อันนี้คือสีอะไร
สีม่วง
เดี๋ยวใช่อันนี้สีอะไร
สี
น้ำ
ฟ้า
โอเคใช่ถูกต้อง เดี๋ยวพ่อจะหยดพิมพ์มีคนนะเดี๋ยวพ่อจะหยดให้ เอาละนะจะหยดแล้วนะ อย่าผลักอย่าผลัก
เราช่วยจับ
เบาๆนะลูก ว่าแล้วเชียว
ก็หนูช่วยอ่ะ
หนูช่วยผลักไง
ไม่ใช่
ทีมงานครับ ช่วยเอาไปเทออกหน่อยแล้วก็เติมน้ำเปล่าเข้ามาที
ช่วยไหม
เดี๋ยวเราน่ะช่วยผลัก
ไม่ใช
ถ้ามันเย่อะไปก็ต้องไปเททิ้งอีกนะ โอเคกำลังดี
ผมช่วยผักแล้วไง
เก่งมากค่ะ
อ๋อสีสวยมาก
สีสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะให้ น้ำเนี่ยมันลองเดินมาอยู่ในนี้เราจะได้แยกออกว่ามันคือสีอะไรกันบ้าง โอเคอ่ะคนกลัวมันไม่เข้ากันดี โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกูกุ๊กกูกุ๊กกุ๊กพอ ต่อมาฟึบวางเอาไว้นี้แล้วเราใช้ทิชชู่
ช่วยช่วย
พิมขา เอาสองท่อนค่ะ เอานี่พ่อทำให้ละนี่ แต่พ่อว่าพ่อจะไปไวกว่า
ทำไม
เพราะว่า พ่อมีความหนากว่ามันมีเหมือนกับ เป็นท่อที่ใหญ่กว่าที่จะนำ ให้น้ำเนี่ยมันไป
ไม่จริงเหรอ
ลองดูพิสูจน์กันดูว่าใครจะไปถึงไวกว่า
ไปดูของคนหน่อย
น้ำมันเริ่มเดินมันเดินขึ้นมาละเดินมามันจะเป่า ไม่จับแล้วไม่จับไม่จับ
แต่ทำไมคนโดนสวยจัง
นี่มันคือการทดลองไงคะ
ก็อยากให้อยากเปียก
เดี๋ยวเปียกพิมเปียกเอาอันใหม่ไม่ต้องจับของพ่อ
จะไม่แล้ว
มีเด็กงอนละ อ่ะ สองท่อนไม่ต้องฉีกแล้วนะลูก พับไปเลยหนึ่งทบ สองทบนี้เสร็จปั๊บพับอีกครึ่งหนึ่งมาอย่างนี้เลย อ่ะแล้วก็จุ่มเข้าไปในน้ำได้เลย อันนี้ลองดูนะไปพร้อมๆกันนะเนี่ยตอนเนี้ย นี่อ่ะกล้องมาดูนี่มาละ
เพราะทำไมคนหนูไม่มี
มีเหมือนกันลูกของพิมพ์ไปไกลกว่าพ่ออีก
เป็นเพราะไม่ไปต่อ
เดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้ฟังนะว่าทำไมน้ำถึงได้เดินได้ คือทิชชู่เนี่ยกระดาษทิชชู่เนี่ยมันจะมีรูพรุนเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วน้ำเนี่ยมันก็ไหลผ่านรูพรุนนี้เข้าไปนะฮะมันก็จะเหมือนกับเวลาที่เสื้อเราเปียกน้ำสังเกตไหมถ้าเสื้อเราเปียกน้ำน้ำจะกระจายไปทั่ว นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมนี่ก็เป็นการตัดท่ออย่างหนึ่งนะฮะก็คือน้ำเนี่ยมันเดินมาแล้วแล้วเสร็จแล้วก็พิมพ์ก็ไปตัดท่อเรียบร้อย นี่นะฮะก็คือเหตุผลว่าทำไมน้ำถึงได้เดินได้นะพิมพ์เข้าใจไหมคะ ไม่เข้าใจไม่เป็นไรวันหลังเดี๋ยวก็เข้าใจเองลูก สำหรับวันนี้นะฮะการทดลองเรื่องน้ำเดินได้ก็ได้จบไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวพิมพ์บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนนะแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะ
บายบา ย
ฝากอะไร ฝากไลค์และ Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย